ใครที่กำลังมองหารหัส All Star นะครับผมทุกคนผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้านนุกเกอร์ช็อปร้านนะครับบริการขายรหัส All Star อย่างดีเลยแล้วก็ยังมีแบบสุ่มด้วยนะเดี๋ยวนี้ผมจะมาสุ่มดูนะครับนี่ได้ของมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูของพร้อมกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยทุกคนดูโอ้โหเจ็ดดาวเพียบโอ้โหบอกเลยนะครับมีเยอะจัดใครที่สนใจนะครับทุกคนลิงก์นุกเกอร์ช็อปอยู่ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเด็กๆ โอ้โหทุกคนครับ โอ้ตอนนี้นะครับทุกคนทาง map Toilet Tower Defense นะครับก็ได้ปิดปรับปรุงนะครับทุกคนโอ้โหผมแบบว่าอย่าง so sad นะครับทุกคนครับเออตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ยี่สิบสามคนเดี๋ยวขอ เอฟ ห้า อีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหนะมีใช้งานยี่สิบสามคนน่าจะเทระบบเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยคือเหมือนผมนะครับก็ได้ติดตามนะครับผมข่าวของ Toilet Tower Defense นะครับก็ได้แบบว่าพอรู้ๆมาเห็นบอกว่าโดนเรื่องลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าลิขสิทธิ์ทางด้านไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าไอเกมต้นฉบับเนี่ยผมก็ไม่รู้นะมันคือเกมอะไรนะแต่เท่าที่ดูมาเขาบอกว่าโดนลิขสงลิขสิทธิ์นะครับทุกคนแล้วผมก็ได้มาดูในอ่า Discord ของเขานะครับเออ Discord ของเขานี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับเขาได้แจ้งอะไรไว้วะคือผมต้องไปดูในอ่าอันนี้ก็แจ้งมาตั้งแต่วันที่สิบหกโอ้โหสิบวันที่แล้วนะครับเออผมจำไม่ได้แบบว่าเขาโพสต์ไว้ในไหนนะแต่เขาน่าจะแบบประกาศอยู่นะครับว่าเป็นเพราะอะไรเออถึงแบบว่าปิด map นะครับแต่น่าจะเป็นหลักๆก็น่าจะเรื่องลิขสิทธิ์แหละนะครับทุกคนแต่เห็นเขาบอกนะครับว่าของเราเนี่ยจะไม่หายแน่นอนนะครับแล้วก็จะเปิดให้เราเนี่ยได้กลับมาเล่นอย่างแน่นอนนะครับทุกคนเออโหรอเล่นอยู่อะเออทุกคนอยากเล่นแล้วนะครับขอให้กลับมาไวๆนะครับสำหรับ Toilet Tower Defense นะฮะแต่เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยทุกคนผมเนี่ยจะมาแนะนำ map นะครับให้เล่นรอ map นี้นะครับทุกคนเดี๋ยว map อะไรไปดูกันนะครับทุกคน map นี้นั่นเองนะครับโอ้โหแม่งทำอย่างเหมือนโอ้โหโอ้โหดูดิโอ้มันทำอย่างค่ายอ่ะโอ้โอ้โหมันเหมือนแบบว่าคือเหมือนจัดเลยทุกคนนะครับเออก็เป็น map นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับทุกคนแล้วเราเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่กันใน map แล้วนะครับทุกคนเออเดี๋ยวเรามาดูความคล้ายกันดีกว่านะครับใครที่อยากเล่นรอก็ก็ก็น่าจะได้อยู่ <laughs> เออน่าจะคล้ายอยู่นะครับหรือใครมี map ที่คล้ายๆเลยนะครับแนะนำคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะฮะโอเคอ๋อนี่ก็จะแบบว่าเป็นตัวที่สามารถให้ซื้อเหรอเป็นตัวที่ให้ซื้อเหรอเออเป็นตัวที่ให้ซื้อหรือเปล่านะครับเออแต่ผมนี่ก็ไม่ไม่มีเงินนะเออซื้อไม่ได้นะครับอันนี้คือรายชื่อคนเหรออ๋อ top time คนที่เล่นเยอะที่สุดว่าไปนะครับอันนี้ก็มีให้ซื้อด้วยกด buy now อะไรก็ไม่รู้นะครับเออโอ้โห มันต้องให้ใช้ Robux หรอ โอ้ my god โอเค เราไม่รู้ว่าเราต้องไปเล่นตรงไหน อันนี้ เอ เอฟ เค นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเข้า เราลองเข้าเนี่ยทุกคน อ่า เราลองเอาโหมด hard ดี hard hard นี่ yes โหมด hard ไปทุกคน เกมจะเริ่มภายในอีก ห้าวิ เออห้าวิห้าวิ มา เรามาดูกันเนี่ยว่าจะเป็นยังไง เออ อยากรู้จังแบบนี้เป็นไงนะครับ ไป let's go bro เห็นมันแบบว่าเออหน้าปงหน้าปกคล้ายดีนะครับ อยากจะรู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่าครับทุกคน นี่มาแล้วอ่ะเลือกได้นะว่าจะเอาด่านอะไรอ่ะเป็นด่าน city ละกัน เอาด่าน city โอเคครับมา มาดูซิมันจะเป็นยังไง มันจะเล่นแทงกันได้หรือเปล่านะครับ แต่ดูจาก <laughs> ทางเข้า map แล้วก็ท้อใจนะครับ อ๋อ อันไหนเป็นทางออกอ่ะ ทางออกของพวกมันน่ะ อันไหนอ่ะ อันนี้อู้เดี๋ยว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 เนี่ยครับ เรามี สี่ร้อย วางนี้ก่อน อ่า นี่นี่วางตรงมุม อ่า นะครับ มีอัปเกรด มีอัปเกรด เดี๋ยวดูครับว่ามันจะตียังไง อุ้ย cooldown ศูนย์จุดเก้า นะครับ เฮ้ย อะ หู เลือดเยอะขนาดนี้เชียว เยเค motherfucker โอ้โห เลือดเยอะเกินทุกคนดูดิ เลือดเยอะจัด อ่าวางก่อนวาง โอเค ตุยตุยอ่า อุ้ยแต่ตัวนี้ไม่มีอัปเกรดใช่ไหม ไม่มีอัพนะครับ จะมีอัพตัวนี้กับตัวนี้ อ่า ตัวนี้ผมอัพไปสิ โอ้โห สวยครับ โอเค wave ต่อไปจะมาเอ้ย มันมีกี่ wave วะระดับ hard เนี่ย โอ้โห ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามีกี่ wave โอเค วางไปเลย อ่า ตอนนี้เจ็บนะ น่าจะเจ็บ โอเค แต่ละตัววิ่งมา เออ แต่ผมชอบนะเลือดแบบนี้นะครับ ผมว่ามันดูง่ายนะ มันดูง่ายกว่าแบบ map ต้นฉบับยังไงไม่รู้ นี่ครับ โอเค สวย โอ้โห เงินเราแบบพุ่งทะยานจัดอะเงินเราพุ่งทะยานจัด อัปเกรดครับ เออ บอกเลยว่าหนีไม่พ้นอะเป็นไง โอ้โห ตัวเราโหดจังทุกคน ตัวเราแบบว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเลยครับ เออ แบบนี้มันก็ยังพอเล่นแทงกันได้นะ ความคิดผมเนี่ยครับ เออ ไปอัพอัพอัพนี่อัพเลย ดี ศูนย์จุดห้า นะครับ damage ห้าสิบ โอ้โหตีก็ไวอยู่นะครับ โอเค เราต้องให้ได้สักพันหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองอัพนะ ตีสักศูนย์จุดหนึ่งบ่ได้บ่ เออ ตีสักศูนย์จุดหนึ่งบ่ได้บ่ โอเค โอ้โห ตัวเริ่มออกมาเยอะมากครับ ตอนนี้ตัวออกมาเยอะจัด อัปเกรดเลย อัปเกรดเลย damage ร้อยยี่สิบห้าตี ศูนย์จุดห้า วิ โอ้โหโหทันหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ผมต้องวางตัวนี้เพิ่ม ยังไงก็ต้องวาง อืม ช่วยกันตี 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 เฮ้ย ช่วยกัน เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันหลุด โอเค อัพละ สวยครับ สวย เอามันโถส้วม โถส้วมเอามัน เออ โอ้โห นี่แค่ wave สามนะทุกคน ยังลำบากขนาดเนี้ย นี่ wave สามจริงแล้วนี่ โอ้ my god แล้วผมไม่รู้ว่ามันวางตัวได้กี่ตัวด้วย เออ โอ้สิบสองนะครับ สิบสองตัว เอาแล้วไง วางได้แค่สิบสองตัวนะครับ โอ้ หนักแล้ว อย่างเงี้ยหนักแล้ว ผมว่าต้องลบตัวพวกนี้นะ ต้องขายตัวพวกนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้ แพงสุดน่าจะดีสุด <laughs> หลักการใหม่แพงสุดดีสุดเนี่ยครับ เออ โอ้ตีมันตีมันตีมันสวยครับ สวยแปดร้อย up เออ ตีตีตีมันมันไม่ผ่านไปไม่ได้หรอก โอ้โห มือโปรอย่างเรา เอาเอาเอาเอ้ยทำไมมันเริ่มหลุดวะทุกคน ไม่ได้นะ ห้ามเริ่มหลุดเด็ดขาด อย่า อย่า เอ้ย ไหวอยู่นะครับ ยังไหว ยังไหว โอเค ยังไหวชิว ไหวชิว อ่า ไหวชิว ไหวชิว โอเค เอ้ย แต่มันก็เล่นได้นะทุกคนเนาะ <laughs> มันก็ยังเล่นได้นะครับ ก็ยังพอแบบถูๆไถๆแล้วมั้งนะครับมั้งนะ เออ ใครที่อยากเล่นก็ตามมาปึ๊บ อัปเกรด อ่า ใครอยากเล่นตามมานะครับ รู้มือ รู้มือนะ เออ รู้มือนะ โอเค ผมว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ ก็น่าจะอัพอย่างนี้แหละ เออ แล้วก็พอจบจะได้ตังค์เหมือนอันนั้นหรือเปล่านะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เออ อ่ะ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วเกมที่ทุกเพื่อนๆเนี่ยเล่นรอนะครับ หรือว่าเกมที่คล้ายๆเนี่ยทุกคนเล่นอะไรกันนะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะ เออ ผมอยากรู้แบบเวลาไม่มี map เล่นหรืออะไรเงี้ย รอแบบนี้ทุกคนเล่นเกมอะไร map อะไรกันนะครับ หรือว่าใครที่มี map คล้าย Toilet นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีครับผม